ครับผมช่างเบลชอนพลวัยรุ่นวันนี้มีอะไรจะขอหน่อยวัยรุ่น พอดีว่าจะส่งคาบูของน้อง ชากิตนะชากิต กับน้องลีโอวันนี้แต่ว่าขอหน่อยแล้วกันเพราะพอดีน้องพีดีสั่งมานี่ สั่งสั่งใหม่ลูกหนึ่งก็เลยกะว่าทีเดียวเลยดีกว่านะ ทีเดียวเลยได้ส่งทีเดียวเลยนี่ วันนี้แถมแถม เข็มกระแทก ถ้าเราเหลาเข็มกระแทกใช่ป่ะเห็นไหม นี่คือกระแทกที่เพียวทำแล้วอันนี้คือเข็มเดิม เห็นป่ะ มันเหมือนเดิมไหมรุ่นแต่มันเล็กลงนะครับนี่คือการทำเข็มนะนี่เข็มเดิมนะครับนี่เข็มเดิม อันนี้เข็มที่เพียวเหลาแล้วเหลาจากเข็มเดิมเหมือนกันนะเป็นไง เห็นไหม อันนี้เล็ก อันนี้อ้วน ก็แค่นี้วัยรุ่นทำไงก็ได้เราให้เป็นทรงแหลมแต่ว่าให้อยู่ในโหมดเดิมไว้ให้อยู่ในทรงเดิมไว้ แล้วจะเดินเบาได้วัยรุ่นผมช่างเบลชอยพลที่เซ็ตโคตรแรงให้รอใหม่